อาจารย์ตั้งใจจะทำโคกหนองนาโมเดลนี่แหละสูตรของเราเนี่ยสูตรแบบ แบบแม้ไม่มีทุนรอนมากก็ทำได้นี่แหละนะ คืออาจารย์เนี่ยจะใช้อินทรีย์วัตถุในพื้นที่ อะไรที่มันเกิดได้ง่ายๆในพื้นที่ของเราเอาตัวนั้นนะมาทำปุ๋ย ปุ๋ยง่ายง่ายประเทศไทยไม่น่าจะทุกข์ขนาดนี้ไม่น่าจะยากลำบากไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรขนาดนี้นะโอ้ยประเทศไทยนี่นะเก็บพันธุ์ผักกาดนาผักกาดไร่นะ ปืนนกไส้ นะตู้ตี้นี่ก็พอแล้วนะทำปุ๋ยนะ จริงๆนะจะปลูกข้าวจะปลูกอะไรอะไรนี่สี่อย่างนี่ก็เหลือเฟือแล้วสาบเสือด้วยก็ได้อย่างอื่นด้วยก็ได้ นะอะไรที่มันเกิดง่ายๆง่ายๆง่ายๆที่ไหนเกิดง่ายเอาเลยไปทำปุ๋ยเลย นะ นั่นแหละใช้ได้หมดทั้ง ในนาในไร่ในสวนได้หมดเลยนะ
ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิต
วิธีทำปุ๋ยก็ง่ายๆอย่างที่ว่านี่แหละนะทำเป็น โคกหนองนาโมเดลเนี่ยได้นะนะเนินพอเพียงหรือโคกหนองนาแปลงพ้นทุกข์ของเราเนี่ย ขุดหลุมขุดเนินพอเพียงแล้วนะนะเราถากออกไปก่อนใช่ไหมไงเราถากถากกองไว้แล้วก็ ขุดหลุมหน่อยนึงสักคืบนึงนะความยาวเมตรสองเมตรลึกสัก คืบหนึ่งบวกลบเนี่ยพวกเนี้ยปรับขนาดได้เอาอินทรีย์วัตถุมากอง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 ให้เยอะๆนะ นะประมาณศอกสองศอกเลยนะกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งมากองเยอะแล้วขุดดินกลบไปอย่างเงี้ยเป็นโคกขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นเนินพอเพียง ถ้าจะเป็นนาเป็นไงเราก็หนึ่งเปิดน้ำขังใช่ไหมสอง สับสับสับลงไปขุดขุดขุดนาผสมกับดินนั่นก็จบแล้ว ดำนาเลยจบ ปุ๋ย นะทำนาก็ทำนาเล็กๆนี่สบายคนเดียวทำก็ได้หลายคนทำก็ดีเนาะ นาเล็กๆก็จะจะทำไปทั่วเลยนะทำนาเล็กไปทั่วเลยนะนาเล็กๆทำใดวินัยใดเป็นไปเพื่อความมักใหญ่มักโตทำนั้นวินัยนั้นไม่ใช่ของเราตถาคตนะ อาจารย์จะทำนาเล็กๆไปทั่วๆทั่วๆทั่วๆทำโคกไปเล็กๆไปทั่วๆทั่วๆนะนะเล็กๆทำไปเรื่อยๆทำไปทั่วภูผาเลยนะเออจะมี ข้าวถั่ว ผักผลไม้โอ้ อุดมสมบูรณ์เลยมีครบทุกอย่างนะที่ชีวิตจะต้องกินต้องใช้ต้องอาศัยที่จำเป็นในชีวิตทยอยทำไปเรื่อยๆให้ทั่วพื้นที่เลยนะแต่ละแปลงแต่ละแปลงนี่แหละอาจารย์จะทำนวัตกรรมวันนี้ให้พึ่งตัวเองให้ได้นะแล้วเราก็ทำมาแล้วด้วยไม่ใช่ไม่ทำนะทำมาแล้วเราจะทำให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยเนี่ยปุ๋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 ยสมบัติเราสมบัติเราปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย <laughs> นี่แหละกสิกรรมไร้สารพิษของเราก็จะรุ่งเรืองรุ่งเรืองไป นะไว้เป็นตัวอย่างของประชาชน